Good morning everyone สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live by p e c h ค่ะ Hi everyone เชื่อไหมว่าไม่เคยตื่นเช้า พอตื่นเช้าก็เลยต้องหิว feel ดารามากแม่จริงเหรอคะดาราท่านหนึ่ง กะเพราอร่อยดีว่ะ เนี่ยเมื่อกี้ช่วยเด็กยากจนไป600 บาทดูสิเขาขายแบบพวกแบบอุปกรณ์แบบการศึกษาให้กับเด็กอะไรเงี้ยเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ ในถิ่นทุรกันดารจริงๆเราไม่มีเงินนะเชื่อปะแล้วตู้ ATM ที่เนี่ย ก็ไม่มีด้วยกดไม่ได้ด้วยใน airport มีอยู่ตู้เดียวแล้วเจ็บทีนี้แบบกูงงมากคือทั้ง airport ทั้ง airport บุรีรัมย์มีตู้ ATM อยู่ตู้เดียวแล้วก็กดไม่ได้แล้วเราก็แบบ น้องเขาก็แบบน่าสงสารแบบวิงวอนแบบว่าพี่คะพี่ไม่มีใครจอดช่วยเหลือเขาเลยอ่ะเราก็เลยโอเคได้กระเป๋าผ้ามาใบหนึ่ง600 บาทในการช่วยเหลือเด็กอ่ะเลิศมากๆเลยเพื่อนดูดิ ตอนแรกพี่เพชรมากับถุงกระดาษนะ ตอนแรกพี่เพชรมากับถุงกระดาษใบนี้ใบเดียวนะ แต่ว่าพอแบบพี่ช่วยอะไรได้บ้างคะอะไรเงี้ยเรามีเงินไม่เยอะนะพี่เขาบอกว่าพี่ช่วยข้าวน้องได้ครับมันมี1 มื้อ2 มื้อกับ3 มื้อ1 มื้อคือ400 บาท2 มื้อคือ600 บาทแล้วก็3 มื้อก็คือ1,000 บาทเพชรเลยยังไงพี่เพชรจะไปกรุงเทพแล้วของตัวเองปังก็เลยเอากระเป๋าผ้าใบนี้นะคะช่วยเขานี่600 บาทช่วยกับข้าวน้องๆ2 มื้อ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเช้านี้นะคะก็ตื่นมาก็ได้ทำบุญทำทานเลยถือว่าพี่เพชรว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆเนาะทุกคนว่าไหม เนี่ย600 บาทช่วยเหลือเขาดูดิตัวเองมีเงินแค่ 3,000 นะเชื่อป่ะไปกรุงเทพรอบเนี้ย แล้วเมื่อกี้เปลี่ยนไฟเองเปลี่ยนไฟก็ต้องเพิ่มเงินอีก850เพราะตอนแรกพี่เพชรกะว่าจะกลับพรุ่งนี้แต่พี่เพชรเปลี่ยนไฟเป็นกลับวันที่8อะไรเงี้ย ก็คือช่วยเหลือเขาไป งงมากโดนลากไปนอนทองหล่อก็เลยช่วยเหลือเด็กยากจนไป600 บาทได้กระเป๋าผ้าใบนี้มาคือน่ารักมากๆเลยเขาใครที่อยู่เนี่ยเขาตั้งแคมป์อยู่ตรงนั้นนะคะตรง หนังในเพจผู้ชายกับผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือใครที่มาสนามบินบุรีรัมย์อยากจะช่วยเหลือเด็กยากจนนะคะก็สามารถแวะตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นแล้วก็ support ค่าอาหารกลางวันน้องได้เลยนะก็คือ เนี่ยพี่เพชรจะช่วยน้อง2 มื้อน้องน่าจะมีอยู่ประมาณ30 กว่าคนเด็กๆนะคะพี่เพชรก็ช่วยเขา2 มื้อนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะคุณผู้ชมขาเรื่องราวดีๆเช้านี้ ให้100 เดียวพอไม่เขามีราคาของเขาแล้วนะคะกระเป๋าผ้า600เสื้อยืด400แต่ถ้าเอารวมแพ็กเกจเลยก็คือ 1,000 บาทจะได้เป็นเหมือนแบบ ซอเหมือนแบบโซแก้วน้ำอะค่ะประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เอาทิ้งไปเลยเนาะจบๆ นี่ยังไม่ได้เข้าเกตเลยนะคะ จะไม่โดนหลอกอ๋อเขาคงไม่มาหลอกหรอกค่ะสนามบินเขาต้องเช็คอย่างเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะมานั่งรับบริจาคอะไรถูกไหมคะสตินิดนึงนะคะสนามบินเขาต้องเช็คองค์กรอยู่แล้วว่าอยู่มาจากที่ไหนอยู่ทำงานเพื่อองค์กรจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างเขาก็พูดจาน่าเชื่อถือแล้วก็มีใบเสร็จเนี่ยเขามีใบเสร็จให้ด้วยนะ เนี่ยเขามีใบเสร็จให้ด้วยนะเนี่ย โครงการยิ้มสู่ฝัน600 บาทเนี่ยพี่เพชรชี่เห็นไหม ลายเซ็นพี่เพชรทุกอย่างโอเค ไม่ต้มตุ๋นนะเนี่ยเขามีใบเสร็จให้ด้วยนะคะเราได้ช่วยเหลือสังคมก็ถือว่าเป็นเรื่องแบบพี่เพชรชอบช่วยเหลือสัตว์แล้วก็สังคมโดยเฉพาะเด็กพี่เพชรชอบเด็กอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าช่วยเด็กไปทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องราวดีๆมากๆ การช่วยเหลือคนมันต้องทำตามศรัทธาค่ะไม่ใช่บอกให้จ่ายเท่าไหร่ก็จ่าย บางทีเราคิดเหมือนคนทำบุญอ่ะพี่เพชรไม่เคยซีเรียสเลยนะ ก็คือไม่เคยบังคับใครเหมือนกันนะคุณบุ๊กว่าคุณทำ5ตะกร้าสิคุณทำ20ตะกร้าสิพี่เพชรก็ไม่ได้บังคับใครนะคุณบุ๊กแล้วแต่ความสมัครใจเลยค่ะคุณบุ๊กชิกิชิขา อันว่าไม่เป็นไร ขนาดองค์กรพี่เพชรองค์กรเลี้ยงช้างไม่มีใบเสร็จอะไรให้คนก็ยังทำบุญเลย เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลย แม่นอนเพนนินอีกไหมโอ้โหรอบนี้แม่นอนยิ่งกว่าเพนนินอีกค่ะ เพราะว่าแม่นอนกับลูกสาวแม่ซึ่งเขารวยมากบ้านเขา60 ล้านนะคะรอบนี้ ยังไม่รู้เลยจะนอนบ้านคุณลูกแก้วหรือว่านอนบ้านคุณไอซ์สามแอปดีเพราะว่าแต่บางทีถ้าพี่เพชรอยากได้ผู้ชายพี่เพชรอาจจะนอนโรงแรมนะเพราะว่าพี่เพชรแบบทำอย่างนี้ไง ผู้ชายรอพี่เพชรอยู่เยอะมาก กับข้าวไอพอดก็โอเคนะพอกินได้อ่ะ เอาจริงๆเมื่อกี้จะยื่นให้เขา100เขาก็เอาแต่ด้วยความที่เราอยากได้กระเป๋าด้วยไง เรามองว่ามันก็ได้ใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยก็เลยอุดหนุนกระเป๋าเขาดีกว่าอย่างเงี้ยก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วเพื่อนดูดิน่ารักออก มันเป็นเรื่องราวดีๆนะ อิ่มแล้วว่า เดี๋ยวไปเอาน้ำอีกกระป๋องหนึ่งก่อนนะ ไฟพี่เพชร9:30ค่ะ 9:30 ค่ะ ถ่ายงานบ่าย 2 โมงค่ะ เจเบียร์ไปยังพี่เพชรไม่ทราบอ่ะไม่ทราบกับเขาเลยอะค่ะ สาธุด้วยนะคะพี่เพชรปังๆขอบคุณค่ะ พี่น้ำหวานไปไหนพี่น้ำหวานกลับไปเลี้ยงช้างค่ะกลับไปทำงานค่ะ แม่เดินแบบแกล้งๆหนึ่งรอบได้ค่ะคุณบุ๊คแป๊บนึงนะคะ แกล้งๆใช่ไหมเอาแบบแกล้งๆใช่ไหม โอ๊ย หกล้มอะค่ะคุณบุ๊คขา โอ๊ยเดินแกล้งๆแล้วหกล้มอะค่ะคุณบุ๊คเอายังไงดีคะ เลิกแกล้งได้ยัง เลิกแกล้งได้แล้วเนาะ แม่แกล้งตลอดเลยนะบุ๊กชิกเนี่ยไม่น่ารักเลย พี่เพชรควรเอามีดพกไปด้วยพี่เพชรพกมาด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไรรอบนี้มีทหารไปด้วยค่ะพี่เพชรโอเคมีน้องบุ๊กชิกชิกไปรอรับแล้วก็มีทหารของ ค่ายของค่ายน้องชายไปด้วย2 คนค่ะ เขา standby รออยู่ที่กรุงเทพแล้วค่ะ แต่งหน้าเองไหมคะแต่งเองค่ะอ๋อหมายถึงวันนี้เหรอลุคเช้านี้แต่งเองค่ะแต่เดี๋ยวไปถึงสตูน้องนาราคงจะเปลี่ยนให้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราต้องรับบทบาทอะไรอย่างเงี้ยเพราะเผื่อเราได้เล่นบทคนใช้ขึ้นมาใครจะไปรู้ถูกปะ หมุนด้วยค่ะต้องหมุนด้วยหรอไม่เอาอ่ะผู้ชายมองเยอะมากเลยกลัว ผู้ชายมองเพชรเยอะมากค่ะ ผู้ชายมองเพชรเยอะมากเพชรกลัวมากค่ะ เจเบียขับซาเล้งใกล้ถึงแล้วนะแม่เนี่ยบูลลี่แล้วหนึ่ง ไม่น่ารักเลย น้องเบียร์เขาอาจจะขึ้นเครื่องบินไม่เป็นก็ได้ค่ะ เขาอาจจะไม่รู้วิธีการแบบเช็คอินโหลดกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครพาเขาขึ้นถามจริงเอาโอ๊ยหล่อมากเลย เอาจริงๆนะถ้าพี่เพชรสนิทกับเจ๊เบียร์จริงๆเป็นเพื่อนกับนางจริงก็จะพานางขึ้นเครื่องบินนะจะสอนนางว่าเบียร์แม่จะสอนนะลูกขึ้นเครื่องบินเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้นางได้มี feeling ประสบการณ์อีกครั้งแบบนางอาจจะไม่เคยมี experience ตรงนี้แต่เราสามารถ teach นางได้เข้าใจไหมแต่ว่าเราไม่ได้สนิทกับนางขนาดนั้นไงเราก็เลยไม่ได้ teach อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนพี่เพชรขึ้นเครื่องบินครั้งแรกพี่เพชรก็แบบบ้านนอกมากเพราะว่าไปญี่ปุ่นอ่ะครั้งแรกเลยแล้วก็แบบ เจ้านายทำให้ทุกอย่างพี่เพชรทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้จักสังเกตไงว่าเราไม่ใช่คนโง่เนาะเราก็รู้จักสังเกตว่าทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ อ๋อเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งรอบไปแล้วก็รอบกลับ น้องนาราน่ารักพี่เพชรก็น่ารักขอบคุณค่ะ เขาจะต่อยหรือเปล่าใครเอ่ย ใครจะต่อยดิฉันคะ แกงแล้วหนึ่ง ใครจะต่อยเพชรปากปลาร้าคะ มีคนกล้าต่อยเพชรปากปลาร้าด้วยเหรอ เติมปากก่อนนะคะกินข้าวไปแล้ว โอเคยัง โอเคแล้วเนาะ I'm ready. Are you ready? ค่าตัวคุ้มไหมแม่โอ้โหค่าตัวเกินต้านมากค่ะ โอนแล้วโอนอีกนาราเลิศมากๆเลย เรียกเท่าไหร่ก็ให้เยอะเรียกเท่าไหร่ก็ให้น้องน่ารักค่ะ เพราะว่าน้องไม่เคยร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์น้องก็เกรงประหม่าว่าเอ๊ะจะเสนอค่าตัวไปเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยใช่ป่ะอีกอย่างน้องนาราเขาก็ดังด้วยเนาะเราก็ถือว่าเราได้แบบใบบุญเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณนารานะคะที่แบบ โซพูดไปแล้วเนาะว่าได้ค่าตัวกลับมาจากงานวันเกิดแบบโดยที่ไม่ต้องแบบให้เพื่อนแบบกินแบบ คือสามารถพูดได้มึงกินไปเลยตามสบายอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดกูอะไรอย่างเงี้ยกูมีเงินอะไรอย่างเงี้ยกันแล้วก็แล้วกันอย่างเงี้ยค่ะ ตาลอยแม่ หมายถึงต้องถอดแว่นตาออกใช่ไหมฟิลเตอร์มันลอยใช่ปะ ฟิลเตอร์มันลอยใช่ปะก็ดูแบบฟิลเตอร์ลอยก็ได้นี่ เบื่อให้เบื่อแฟนคลับอ่ะบางทีก็แบบอะไรก็ไม่รู้ ค่าตัว5 หลักค่ะ สับละเอียดจะมีข่าวแบบหนูรักไหมข่าวอะไรอ่ะ โบเตก้าเวเนตาขอบคุณค่ะ ปากเป็นอะไรคะปากเบี้ยวค่ะ แม่เพจเจอกันไหมครับคืนนี้อ๋อคืนนี้แม่มีงานอีเวนต์ต้องออกแล้วอะลูก ทุกอย่างมันถูกล็อกไว้หมดแล้วอ่ะ วันนี้น่าจะไปศิลปินอีเขาชื่อร้านอะไรวะ ศิลปินอีสานอะไรสักอย่างอะจำชื่อร้านไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยมาวันนี้เพชรประกอบวันนี้พี่เพชรตาประกายมากเดี๋ยวหาฟิลเตอร์อื่นที่มันไม่แบบไม่ตาประกายก็ได้นะแป๊บนึงนะ เอาฟิลเตอร์นี้ก็ได้นะ อันนี้ได้ไหม อันนี้คือตาธรรมดาแล้วเนี่ยอยู่ในวงการได้นานมากจนคนอื่นล้มหายตายจากไปหมดแล้ว คนอื่นเขาอาจจะ เบื่อแล้วมันก็ได้นะคะแต่เพชรไม่เบื่อเพราะว่า อ๋ออีสานลำเพลินโอเค ไม่เคยพูดชื่อถูกเลย อีสานลำเพลินโอเคค่ะ เคยโดนเย็ดบนเครื่องบินไหมคะไม่เคยอ่ะตลก ไปแล้วนะคะเพื่อนขาเผื่อต้องโหลดนู่นโหลดนี่นะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดูนะคะตามไว้เลยวันนี้ ปังแน่จะโดนหยุมหัวไหมต้องรอดูกันนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บาย